สวัสดีลูกค้า Rave Bulls Superbike ทุกท่านค่ะ กลับมาพบกับแอดมินนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ สาย Custom Limited ห้ามพลาดนะคะ Harley Davidson Sportster Iron แปดแปดสาม รถปี สองพันเก้า ค่ะลูกค้า คันนี้เป็นสเปค ห้า HD นะคะ เลขไมล์ของคันนี้ค่ะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสิบแปด ไมล์ค่ะ สำหรับรายละเอียดของแต่งนะคะ คันนี้ค่ะท่อนะคะเป็นของ Vance and Hines นะคะ กรอง SD จูนกล่อง Screaming Eagle ค่ะ ชุดสีของตัวรถเป็นชุดสี Custom สวยมากค่ะลูกค้า ชุดสีแอดมินบอกได้เลยว่างานละเอียดจริงๆนะคะ เป็นสีทอง glitter นะคะ พื้นเป็นสีดำค่ะ แล้วก็มีคาดลวดลายที่เป็น glitter สีเงินแบบนี้นะคะโหชุดสีคือไม่ได้มาเล่นๆเลยนะคะ สวยงามมากค่ะ คันนี้พิเศษที่ชุดสี Custom Limited ของเขาจริงๆค่ะ นี่ค่ะครอบแบตเป็นคำว่า HD Harley Davidson นะคะ บอกได้เลยว่าชุดสีนี้นะคะ ยิ่งออกแดดยิ่งสวยมากนะคะ ใครที่เป็นสาย Custom นะคะ ต้องถูกใจสีนี้แน่นอนค่ะ แอดมินเจอยังถูกใจเลยนะคะ เบาะเป็นเบาะตอนเดียวยาวนะคะ Custom เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับราคาบอกได้เลยนะคะว่า ราคาเท่ารถไม่มีเล่มค่ะ แต่คันนี้คือเล่มแท้นะคะ รถ ห้า HD นะคะนำเข้าจากอเมริกาแท้ๆเลยนะคะ เล่มเขียวพร้อมโอนทุกอย่างนะคะ ทะเบียนแท้แน่นอนนะคะ รับประกันให้เลยนะคะ เรียกว่าเอาไปขี่ใช้งานนะคะ บอกได้เลยว่าราคาเท่าบิ๊กไบค์นะคะ แต่ได้ขี่ Harley Davidson จิโกก็คือจิโกนะคะ แผ่นป้ายทะเบียนด้านข้างเท่ๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าสำหรับราคาค่าตัวนะคะ ตารางการดาวน์การผ่อนค่ะ เดี๋ยวแอดมินเจนนะคะ มาลงรายละเอียดไว้ให้ที่ description ด้านล่างคลิปนี้เช่นเดิมค่ะ ลูกค้าที่สนใจ Iron แปดแปดสาม ปี สองพันเก้า คันนี้นะคะ สามารถโทรหรือทักไลน์หาแอดมินเจนได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่ในคันหน้านะคะ ลูกค้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ